เอาละครับ วันนี้เรามาลงรายละเอียดในบทที่ 8 ของบทกู้ภัยเมาวากันนะครับ ชื่อตอนก็บอกอยู่แล้ว ช็อกแห่งการกลับมา คือภาพที่ชองมยองกลับไปเจอสำนักวาซานครั้งแรกเลย
ใช่ค่ะ เป็นการกลับมาที่คงคาดหวังไว้เยอะ แต่สิ่งที่เห็นนี่มัน เรียกว่าช็อกจริง ๆ ค่ะ จุดเริ่มต้นเลยคือตอนเขาได้ยินเสียงคนนะคะ
ครับ แล้วก็เจอประตูไม้เก่าๆเปิดออก มีคนออกมา
ใช่ค่ะ เป็นนักพรตเต่าคนหนึ่ง ซึ่งจุดที่น่าสนใจคือเขาไม่ได้ทักชองมยองว่าขอทานนะคะ ทั้งที่สภาพน่าจะดูไม่จืดเลย
อ้อจริงด้วย เขาเรียกว่าเด็กน้อยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ คำนี้แหละที่ทำให้ชองเมียงรู้ว่าอ๋อนี่นักพรตวาซานจริง ๆ แล้วนักพรตก็แนะนำตัวว่าชื่ออูนัมค่ะ
พอได้ยินชื่ออูนัมชองเมียงก็คงแบบโล่งออกไปเปลาะหนึ่ง อย่างน้อยสำนักก็ยังอยู่ไม่ได้หายไปไหน
อืก็น่าจะประมาณนั้นค่ะ แม้จะเห็นสภาพที่ทรุดโทรมมากก็ตาม อูนัมก็ใจดีนะคะ เห็นว่าเย็นแล้วอากาศหนาวก็เลยชวนเข้าไปข้างในก่อน
ครับ ทีเนี้ยแหละ พอชองหยองแนะนำตัวเอง แล้วได้ยินชื่ออูนัมชัดๆอีกที แล้วคิดตามลำดับรุ่นเนี่ย
ค่ะ ช็อกรอบสองเรื่องเวลาเลย
ใช่ครับ เพราะรุ่นอูเนี่ยมันห่างจากรุ่นชองของเขาตั้ง 4 รุ่น
ถูกต้องค่ะ ลำดับมันคือช่องมยองฮยอน อู แพ็ก การเจอคนรุ่นอูมันเหมือนตอกย้ำเลยว่า โอ้โห เวลาผ่านไปนานมากจริง ๆ นะ
นานจนคนรุ่นนี้ไม่มีทางรู้จักเขาแล้ว ความรู้สึกคงแบบ แปลกแยกน่าดู
ใช่ค่ะ คงรู้สึกถึงกำแพงเวลาใหญ่ ๆ เลย พอเข้าไปข้างในเนี่ย ชองหยองก็พยายามทำใจนะคะ แบบเตือนตัวเองว่าอย่าไปโกรธเด็กมันเลย
ครับ โทษตัวเองด้วยส่วนหนึ่งว่ารุ่นก่อนๆอาจจะดูแลไม่ดีพอ
ใช่ค่ะ แต่ภาพที่เห็นหลังจากนั้นนี่สิคะ มันคงทำใจยากจริง ๆ จุดแรกเลยที่กระแทกใจคือลานฝึกค่ะ
ลานฝึกที่เคยปูด้วยหินชองกังซอกเสียนะครับ หินแพงๆที่เป็นหน้าเป็นตา
ใช่เลยค่ะ Blue River Stone ที่แบบหายาก ราคาแพงมาก แต่ตอนนี้กลายเป็นพื้นดินธรรมดาไปแล้วค่ะ หินพวกนั้นหายไปหมดเลย
โอ้โห แค่ลานฝึกก็ใจหายแล้ว แล้วพวกตำหนักสำคัญล่ะครับ อย่างตำหนักทองคำเทียนเซียน Golden Celestial Palace อันนั้นก็เป็นสัญลักษณ์เลยนะ
อันนั้นยิ่งกว่าค่ะ คือมันหายไปเลย เหลือแต่ที่ว่างๆเลยค่ะ ชองมยองคุณช็อกหนักกว่าเดิมอีก
แล้วพอถามอูนัมว่าเกิดอะไรขึ้น
อูนัมก็ตอบแบบอ้อมๆหน่อยค่ะ บอกประมาณว่าเป็นเครื่องเตือนใจถึงการต่อสู้ในอดีต เหมือนเป็นแผลเก่าที่ไม่ค่อยอยากพูดถึง
อืม เข้าใจได้ครับ สภาพโดยรวมที่ชองมยองเห็นตอนนั้นเลยเหมือนกับ ดินแดนร้างๆ แห้งแล้งว่างเปล่าไปหมด
ใช่ค่ะ มันให้ความรู้สึกสิ้นหวังมาก ๆ หลังจากนั้นอูนัมก็พาไปที่ห้องหยกน้ำพุ หรือ Jade Spring Hall
ครับ ที่นี่เป็นที่ประดิษฐานป้ายวิญญาณปรมาจารย์ผู้ก่อตั้งฮอกแดทง ต้องไปคารวะตามธรรมเนียม แต่ชองมยองเริ่มรู้สึกสังหรณ์ไม่ดี
แล้วก็เป็นจริงตามนั้นเลยค่ะ คือสภาพห้องมันเรียบง่ายเกินไปมาก ของมีค่าที่ควรจะอยู่เต็มห้อง ของที่เคยเห็นนะคะ
เช่น พวกเชิงเทียนทองคำม้วนภาพ หรือเครื่องประดับแพง ๆ ที่เคยมี
โล่งจนผิดปกติ
แต่จุดพีคสุด จุดที่ทำให้ชองมยองทนไม่ไหวจริง ๆ คือเรื่องดอกไม้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ คือชองมยองถามถึงดอกไม้ที่เคยตั้งบูชาอยู่หน้าแท่นบูชา อูนัมก็ยืนยันว่าเคยมีนะ เป็นดอกเหมยทำจากโลหะสีขาว สวยมาก ชื่อบุปผาเหมยขาวซ่อนกลิ่น
Hidden Fragrance White Plum Blossom เป็นสมบัติสำคัญเลยชิ้นหนึ่งเลย
ใช่ค่ะ แต่อูนัมบอกว่าขายไปแล้ว
ฮะ ขายไปแล้ว
ค่ะคำนี้เลยอูนัมบอกว่ามันไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ แล้วก็ดูไม่ค่อยเข้ากับวัดเต๋าเลยขายให้พ่อค้าไปได้เงินมาใช้จ่าย
โอ้โห คำตอบนี้มัน
มันคงเหมือนฟางเส้นสุดท้ายจริง ๆ ค่ะ ความเหนื่อยความตกใจที่สะสมมาตลอดทาง แล้วมาเจอว่าสมบัติที่เป็นเหมือนสัญลักษณ์จิตวิญญาณของสำนัก ถูกขายทิ้งไปง่าย ๆ แบบนี้
ชองหยองก็คือ ทนไม่ไหวแล้ว
ค่ะ เขาก็หมดสติล้มลงไปตรงนั้นเลย ในหัวคงมีแต่คำว่าฮวาซานล่มสลายแล้ว
เป็นการปิดฉากการกลับมาที่บีบคั้นหัวใจมาก เผยให้เห็นฮวาซานที่สูญสิ้นความรุ่งเรืองไปหมด ทั้งรูปธรรมนามธรรม
ใช่ค่ะ การสูญเสียดอกเหมยโลหะนั้น มันไม่ใช่แค่เสียของแพง แต่มันคือการยืนยันในสายตาชองเมียงว่า รากฐาน จิตวิญญาณ ตัวตนของฮวาซานที่เขารู้จัก มันพังทลายไปแล้วจริง ๆ ค่ะ